รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จากครั้งที่แล้วที่เราได้ไปเยือนถ้ำที่มีความยาวที่สุดของสปป.ลาว อย่างถ้ำกองลอกันมา และก็ได้พบเจอเจอกับความสวยงามที่เหนือจินตนาการที่มาพร้อมกับความอบอุ่นและก็จริงใจจากหมู่บ้านเล็กๆกันมาเป็นที่เรียบร้อย ถึงจะอยากอยู่ต่อแค่ไหน แต่ผมและน้องลำดวนตุ๊กตุ๊กคู่ใจจะต้องออกเดินทางกันต่อนะครับ เราก็ไม่รีรอรีบเดินทางออกมาจากแขวงคำม่วน มุ่งหน้าล่องใต้มาราวๆสามร้อยห้าสิบกิโลเมตร เพื่อมาสู่เมืองปากเซแขวงจำปาสัก เพราะว่าเราเนี่ยมีนัดสำคัญกับบุคคลที่ถือได้ว่าเป็นบิดาแห่งการท่องเที่ยวแบบแอดเวนเจอร์เชิงอนุรักษ์ของที่นี่ ซึ่งตอนนี้ผมเดาว่าพี่เขาน่าจะรอเราอยู่ที่ปากเซแล้วล่ะครับ
นัดเวลาท่านผู้ชมครับ อยู่นี่นี่เอง สวัสดีครับ พี่ยินดีครับ รอนานไหมครับ
โอ้พักหนึ่งครับเจ้า
ผมขอนั่งได้ไหมพี่
เจ้าโอเคโอเค
Green Discovery พี่
เจ้า
ก็เริ่มเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่อันดับหนึ่งเลย
เราเริ่มเปิดมาตั้งแต่ปี สองพัน มาฮอดปัจจุบันนี้ก็ประมาณ สิบห้า ปี จริงๆ แล้วของเราเราฮ้องว่าผจญภัยหลายกว่า เป็น adventure เนาะแต่ว่าเราเอาคอนเซปต์หรือเอาแนวความคิดของ Eco Tourism ก็คือเป็นการท่องเที่ยวที่มันมีความรับผิดชอบกับสิ่งแวดล้อมกับชุมชน แล้วเราก็เลยเฮ็ดโครงการตัวนี้ขึ้น โดยที่ว่าพานักท่องเที่ยวเข้าไป เพื่อได้มีประสบการณ์กับธรรมชาติแท้ๆเลยว่าอยู่ในเขตป่าสงวนที่ว่าอยู่ในใจกลางป่าที่ติดต่อหยังบ่ได้โทรศัพท์มือถือก็บ่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณอ่ะโอเค สวัสดีครับของไปแล้วครับ
บัง
ไม่ต้องเอาอะไร เอาไปแต่ใจ
เอาไปในใจกับแรง
เอาไปกับแรงแรงก็ไม่ค่อยมี เอาตุ๊กตุ๊กไปได้ไหม
เอาตุ๊กๆไปก็ได้
เอาไปได้ใช่ไหมพี่แต่ว่าสภาพมันแย่มากนะ
ได้ได้
คือหมายถึงแบบเครื่องมันไม่ค่อยดีพี่
เออคันเครื่องบ่ดีก็แนะนำขี่รถของเราไปเลยดีกว่าเพราะว่าอยู่หันถนนก่อนสิเข้าไปมันอยากตึกตักตึกตักหน่อยหนึ่ง
ผมเอากระเป๋าก่อน น้องลำดวนไม่ต้องไปด้วยนะ ไม่ต้องงอนนะ อยู่นี่นะ เที่ยวปักเซ ปักเซสวยจะตายนะ โหท่านผู้ชม สิ่งที่ขาดไปเป็นเดือนนั่นก็คือแอร์นั่นเอง สุดยอด คือแค่มีแอร์ผมก็ happy แล้ว ก็ตัดสินใจทิ้งน้องลำดวนไว้ที่ปากเซไว้กับช่างท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เพื่อมุ่งหน้าออกไปประมาณหกสิบกิโลเมตรจากเมืองปากเซนะครับเพื่อไปเริ่มการผจญภัยของเรา ก็มุ่งหน้ากันไปเรื่อยนะท่านผู้ชมครับถนนสองเลน แต่ไม่ต้องรีบมากก็ได้นะเพราะว่าผมกำลัง นั่งสบายมีคนขับรถให้แล้วก็แอร์ค่อนข้างเย็น ไม่ใช่ค่อนข้างเย็นอ่ะเย็นเลยละ เพราะข้างนอกเนี่ยเดาว่าอุณหภูมิเนี่ยกำลังใช้ได้เลย ถึงแล้วใช่ไหมพี่
อ่าถึงแล้วบ้านหนองหลวง
อัน อันนี้บ้านหนองหลวง
บ้านหนองหลวงนั่นแหละเจ้า
คือหมู่บ้านที่เราจะมาจอดรถก่อน
เป็นหมู่บ้านมันละที่ว่าเราใกล้ที่สุดกับแคมป์ที่เราสิไปเนี่ยต้องไปเป็นบ้านมาตรงนี้
อ๋อจอดรถไว้นี่ก่อน
เจ้า
แล้วก็เดินเข้าไปอีกสองชั่วโมงนะฮะ
เออจอดรถ
หมู่บ้านสุดท้ายเข้าไปลึกกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมพี่
ลึกกว่านี้ต้องใช้ four wheel ละ เออต้องใช้
อ๋อ
four wheel ละ
เราขับมาจอดเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เจอป้าเขานั่งคั่วเลย อันนี้ป้าดาวหรือเปล่าโอ้โหป้าดาวคอฟฟี่สวัสดีครับ อยู่นี่ เราเจอแล้วป้าดาวคอฟฟี่ทำเองทุกอย่างนะท่านผู้ชมครับ
ก็ก่อนที่เราจะบุกตะลุยเข้าสู่ภายในป่านะครับก็ต้องมีการเช็คเรื่องอุปกรณ์ safety ต่างๆให้เรียบร้อยด้วยนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องเช็คเรื่องเสบียงกันให้เพียงพอนะครับถ้าเอาไปไม่พอเนี่ยเกิดอาการโมโหหิวเนี่ยไม่ดีแน่นอนเพราะเข้าไปข้างในเนี่ยไม่มีร้านสะดวกซื้อเพราะเส้นทางต่อจากนี้เนี่ยคงจะต้องลุยกันสักหน่อย แต่พี่เขาบอกกันนะครับว่าสิ่งที่เราจะได้พบได้เจอเนี่ยคุ้มค่ากับการลุยเข้าไปอย่างแน่นอน ก็เช็คกันเสร็จสรรพทุกอย่างเรียบร้อย ก็ออกลุยกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม
แต่ก็มาถึงจุดนี้นะท่านผู้ชมครับถือว่าท้าทายใช่เล่น ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับพี่ครับ
อันนี้เขาห้องว่าเป็น ขัวอูภาษาลาวปกติเขาเป็น canopy walk ก็เป็นขัวอูที่ว่าเขาเฮ็ดจากต้นไม้หาต้นไม้เพื่อย่างข้ามเพราะว่าจากนี้ไปแล้วเราดูฝนแล้วคนที่ย่างข้ามนี้บ่ได้เขาเลยเฮ็ดขัวตัวนี้เพื่อข้ามจากฝั่งหนึ่งของภูเขาไปอีกฝั่งหนึ่งของภูเขา
อ่าก็ข้ามจากฝั่งโน้นมา
ฝั่งนี้จะ
มาถึงฝั่งนี้
หาน้ำตกจะ
ก็ท้าทายประมาณหนึ่งท่านผู้ชมครับแล้วก็วิวสวยสดงดงามมองไปทางซ้ายนะครับอันนี้เขาเรียกน้ำตกอะไรพี่
น้ำตกตาดเสือ
ตาดเสือ งามมากๆท่านผู้ชมครับมองไปฝั่งนี้ไม่เสียวเท่าไหร่ แต่ถ้ามองไปฝั่งนี้เนี่ย ไอ้ยา ผมว่าลงไปประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า เมตรได้ งั้นต่อครับพี่ผมเริ่มเสียวแล้ว เดาว่าเราน่าจะถึงแล้วท่านผู้ชมครับ
แล้วเจ้า
อันนี้เนี่ยคือแบบว่าสั้นๆก่อนคือแบบว่าเดาว่านักท่องเที่ยวมาก็จะได้มามาลอง
ฝึกก่อนมาเห็นแล้วบ่บ่ต้องตกใจมันสั้น
อ่าฮะ
แล้วค่อยยาวออกยาวออกยาว
เอานะอันนี้สั้นๆยี่สิบเมตรก็เสียวๆนะตรงนั้นมันก็สูงเหมือนกันนะ ปล่อยไปเลยนะพี่นะ เออ
ครับครับ
ได้นะ
ได้มาเล่น zipline แบบนี้เนี่ยเสียวกันใช้ได้นะครับแต่ที่นี่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเพราะที่นี่เขามีไม้ที่เอาไว้ทั้งเบรกและก็บังคับทิศทางไว้ให้ด้วยนะครับผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจริงๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างแท้จริงแต่ว่า work สุดๆครับ
พอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันสูงมัน drop ลงไปน่าจะประมาณสักร้อยเมตรได้ แล้วก็ผ่านน้ำตกกันต่างหากนะครับเหมือนลอยอยู่บนท้องฟ้าเสียว แต่สวยมากๆเจ๋งอ่ะ นี่มันสวรรค์ชัดๆเลยพี่
แม่นแล้ว สวรรค์บนดิน
สวรรค์บนดินชัดๆ คือตอนที่พี่มาสำรวจเนี่ยคือพี่ตามหาไอ้น้ำตก สายนี้เส้นนี้ไหมหรือว่า
ตามหาเส้นนี้เส้นนั้นและอีกเส้นหนึ่งอีกตาดตะเข็ดอยู่ใกล้ๆบอลนี่
คือ
สำรวจทั้งสามสายเลย
คือคือรู้ว่ามีอยู่แต่ว่าด้วยความที่มันอาจจะเข้ามาค่อนข้างลำบาก
เจ้า
นักท่องเที่ยวก็ไม่นิยมมากันมาก
นั่นแหละ
ตอนที่พี่เนี่ยมาบุกเบิกเนี่ยมาทำเส้นทาง zipline ต่างๆนานาเนี่ย คือ เพื่อนๆหรือว่าที่ครอบครัวเขาว่าไงพี่เขาบอกว่าบ้าป่ะพี่
เขาบอกว่าบ้าโดยเฉพาะอาณาคุณแม่เนาะคุณแม่เพราะว่า ปกติเวียกของข่อยมันก็หลายอยู่แล้วแล้วบัดนี้มาเพิ่นหัวสิมาเฮ็ดเวียกอยู่ในป่าสงวน
เฮ็ดเวียกนี่คือมาทำงานนะอ่า
มาทำงานครับมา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 สร้างกิจกรรมนี้ แล้ว คุณแม่ก็ก็บอกว่าอย่ามาทำเถอะเพราะว่ามันอันตรายมันเสี่ยง แล้วข่อยก็บอกแม่ว่าตัวนี้เป็นความฝันของข่อย แล้วข่อยขอเฮ็ด หลังจากที่ว่าเฮ็ดแล้วปุ๊บเนาะก็มีทีมงานอย่างมาช่วยทีมงานบ้านมาช่วยจนแล้วปีหนึ่งกับครั้งทำอิฐที่ว่าพามาแม่นแม่ลูกสาว กับภรรยาเนาะกับหมู่ๆอีกหลายคน มาขี่อยู่นี่ไปฮอดทั้งหลุม และแม่ค่อยเข้าใจค่อยบอกว่าแม่นี่แหละสิ่งที่เราเฮ็ด อยากสร้างสวรรค์ อันนี้เราสร้างสวรรค์ขึ้นมาสำหรับคนที่มักธรรมชาติอันนี้มันสวรรค์และแม่เราก็ยอมรับ แม่อายุหกสิบห้าปีตอนนั้นมาเฮ็ดทุกอย่างขี่สลิงข้ามปีนเขาปีน
แม่อายุหกสิบห้า
แม่ละเจ้า
มาขี่สลิง
ลูกสาวตอนนั้นอายุ
มามาโรยตัวด้วย
อายุแปดปีก็มาเฮ็ดนำกันเจ้า
อ่าฮะ แต่ก็มากันได้ทั้งครอบครัวแล้วก็จะได้มาใกล้ชิดกับสวรรค์บนดินที่นี่แหละ อ๋อ เห็นอยู่ตรงนู้น
ใช่
ขี่สลิงเข้าห้อง
แม่นแล้ว
เกิดมาไม่เคยเจอ โอ้
โหนสลิงเข้าห้องเสร็จสรรพ เก็บของกันเรียบร้อย เราก็มากินมื้อค่ำกันต่อนะครับ บรรยากาศเป็นกันเองมากๆ พี่อินทีเขาก็บอกเรานะครับว่าวันนี้เนี่ยแค่เบาๆเท่านั้น พรุ่งนี้เช้าเนี่ยยังมีอะไรเด็ดๆรออยู่อีกเพียบ เพราะฉะนั้นคืนนี้กินให้อิ่มและพักผ่อนให้เต็มที่ แล้วมาลุยกันต่อพรุ่งนี้ ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
หลับสบายจริงๆนะท่านผู้ชมเมื่อคืน ก็ เมื่อคืนเนี่ยขึ้นมาเนี่ย คือเราอาจจะ ไม่เห็นถึง วิวนะครับว่ามันสวยขนาดไหนหรือว่า ไม่ได้ความรู้สึกว่า บ้านต้นไม้เนี่ยมันอยู่สูงจากพื้นแค่ไหน แต่ว่าตื่นมาเนี่ย เราก็ได้เห็นอย่างเต็มที่ นี่ดูวิวข้างหลังท่านผู้ชม งามไหม ใช้ได้เลย ไกลสุดลูกหูลูกตา ข้างหน้าเป็นหน้าผาเช้าๆอย่างนี้อากาศเย็นๆนะครับมีเรื่องของ หมอกด้วยเดาว่าหลายคนเนี่ยชอบ ย้ำกันอีกทีช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะครับอุณหภูมิตอนนี้ผมว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีหมอก ค่อยๆพัดผ่านไป มองไปข้างล่างโอ้โหต้นไม้ทั้งนั้น เขียวชอุ่ม สุดยอด เชื่อว่าเป็นฝันของหลายๆคนนะครับที่อาจจะอยากมีบ้านบนต้นไม้ หรือว่าอาจจะมา หรือว่าอยากจะมา นอนบ้านต้นไม้ อันนี้เนี่ย ไปฝันมานานแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ที่ได้นอนบนต้นไม้เจ๋ง ชมวิวแป๊บๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องไปที่ ร้านอาหารซะหน่อยเพราะอาหารเช้ารอเราอยู่ ไป เว้ย เป็นไงท่านผู้ชมครับ เราก็มา breakfast กันนะเพลินๆฟังเสียงน้ำตก น้ำตกขมึกเขาบอกว่าเป็นชื่อลิงที่สามารถพบได้แถวนี้ก็ตั้งชื่อตามลิงขมึก สูงสวยงามมากๆก็มา breakfast กันนะฮะท่านผู้ชมครับ มีทั้งขนมปังบาเก็ตนะฮะข้าวเหนียวสับปะรด ไข่ แน่นอนกาแฟปากซอง เดี๋ยวเรา breakfast กันประมาณหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่อินที วันนี้เนี่ยมา adventure กันต่อ
วันแรกที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น zipline ในระยะสั้นๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยพี่เขาบอกเลยว่าของจริงจะพบกับ zipline ที่ยาวที่สุดของที่นี่ แค่คิด ก็เสียวแล้วฮะท่านผู้ชม
พี่อินทีครับพี่ พาผมมาทรมานครับพี่ ตอนนี้เนี่ยมันเลยขีดความสุขไปแล้ว มันเริ่มเข้าสู่ความกลัวท่านผู้ชมครับ ผมยอมแล้ว โอ้ ตะโกนดังไปปะคะ มาไงคะเนี่ย ล้มตะค่าแต่คนเนี้ย เฮ้ย
จำเลยนะไอ้นี่มันแรงมากไอ้นี่
ไอ้
รอดเลยไม่ต้องเบรกเนี่ย
ก็เส้นนี้แหละฮะน่าจะเป็นไฮไลท์สุดผมว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมันไฮไลท์หมดนะพี่คือตั้งแต่เราเริ่มกันหนึ่งร้อยสามสิบเมตรมาสองร้อยห้าสิบมาสามร้อยเก้าสิบแต่อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบเมตร
บ่ต้องเบรก
ไม่ต้องเบรกปล่อยมือเป็นซูเปอร์แมนเลย
แม่นละ เจ้า
โอเคนะ สี่ร้อยห้าสิบเมตร เบรกไม่ต้อง ไป ไป ถึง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 โอ้ ออกกำลังขาอีกหน่อย เดินทะลุทะลวงมา เมื่อกี้เราก็ทิ้งอุปกรณ์ safety ของเรานะครับ
อ่าฮะ
ไว้ข้างบน แล้วก็เดินลงมาตรงนี้ จุดนี้ท่านผู้ชมครับ น้ำตกอีกแล้ว น้ำตกอะไรครับพี่ครับ
อันนี้เป็นตาดหินแดงมันเป็นน้ำเดียวกับตาดเสือกับตาดขมือที่มันไหลลงมาแล้วตัวนี้ไหลลงไปจนฮอดน้ำของเลยอีกประมาณสี่สิบกว่ากิโลเมตรตัวนี้ลงไปฮอดน้ำของ
ฮะ ไอ้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในอุทยานแห่งชาติดงหัวสาว
ดงหัวสาวแม่นละ
ใช่ไหมครับพี่โหพื้นที่เนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลพอสมควรนะพี่นะ
อือ
พี่แล้วพี่เข้ามาทำธุรกิจอย่างเงี้ยอย่างแบบโหนสลงโหนสลิงมาสร้างรีสอร์ทกลางป่าที่มันเป็นอุทยานแห่งชาติเนี่ยมัน
อ่าฮะ
มันยากไหมครับพี่
ยากยากหลายเพราะว่าตัวนี้ก็ย้อนลักษณะว่าเฮาก็ได้ไปเสนอกับทางรัฐบาล บอกว่า กิจกรรมที่เราเฮ็ดนี่มันส่วนใหญ่สิ่งปลูกสร้างที่เราเฮ็ดมันเป็นสิ่งปลูกสร้างที่บ่ถาวร ที่เต้นไม้เอาออกได้ แล้วเราบ่ได้ทำลายต้นไม้ทุกๆอย่างที่เอาเข้ามามันเอาเข้ามาจากทางนอก ต้นไม้บางต้นที่เราใช้ก็เป็นต้นไม้ที่มันล้มแล้วเราก็ขออนุญาตนำเพิ่นเนาะและสิ่งที่ว่าเหนือไปกว่านั้นก็คือ อยู่เมืองลาวของเราตอนนี้มีป่าสงวนอยู่หลายบ่อนแต่ว่าทางภาครัฐเพิ่นก็บ่ได้มีงบประมาณที่ว่าจะดูแลอย่างทั่วถึง และกิจกรรมที่เรามาเฮ็ดอยู่นี่ก็คือ คล้ายๆกับลักษณะว่าเราก็เป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่เพื่อมามาเบิ่งคือชาวบ้านที่เฮ็ดเวียกกับเราเขาเจ้าก็เป็นหูเป็นตาเบิ่งว่าโอเคบ่ให้มีคนมาทำตัดไม้ทำลายป่าบ่ให้มีคนมาล่าสัตว์เนาะเพราะว่าทุกๆนักท่องเที่ยวที่เข้ามานี่นักท่องเที่ยวคนหนึ่งมันเฮาเสียหักเงินออกสี่ดอลลาร์ให้กับกองทุนบ้านซึ่งว่าบ้านเองก็ต้องได้ใช้กองทุนตัวนี้มาเพื่อมารักษาป่าให้มันทอดชั่วลูกชั่วหลานให้มันยาวนาน
แต่อย่างนี้พี่เข้ามาทำก็เหมือนเขาก็เห็นคุณค่าของธรรมชาติมากขึ้น เพราะว่ามันก็เป็น เป็นส่วนที่แบบ เขาเรียกอะไรหล่อเลี้ยงชีวิต
แม่น
เรื่องของรายได้เองก็ดีที่ที่ทำมาจากนักท่องเที่ยวได้นะพี่
อือ เจ้า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่เขาทำเนี่ยคือพี่เขาไม่เน้นแบบ mass tourism คือ
อืม
หลาย ๆ ที่ที่ผมเจอมาเนี่ย คือแห่กันเข้ามาเหอะนะรถบัสลงกันเป็นแบบว่าสิบสิบคัน แล้วก็บางทีแบบต่อแถวกันเล่น zipline อะไรประมาณนี้ แต่ของพี่เนี่ยไม่เน้นแบบว่า
ตัวนี้เฮาแม่นละตัวนี้เฮาเน้นลักษณะว่ามื้อหนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวเข้ามานี่เฮาคณะหนึ่งเฮาก็ให้เข้ามาแต่สิบแปดคนบ่เกิน มันก็เฮาก็ดูแลทั่วถึง และนักท่องเที่ยวก็สิได้ข้อมูลแล้วก็ได้เพลิดเพลินกับธรรมชาติอย่างเต็มที่เฮาก็พยายามทุกๆอย่างเฮาพยายามรีไซเคิลเฮาพยายามใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกเฮาก็กลับคืนไปเลือกเป็นกระป๋องเป็นหยังก็ตามเนาะเฮาพยายามเฮ็ดทุกอย่าง ยกตัวอย่างการใช้ห้องน้ำเฮาพยายามเฮ็ดแนวใดเพื่อว่าให้ มีผลกระทบที่ต่ำที่สุดกับธรรมชาติ
ครับผมโหเยี่ยมมากนะคือสวรรค์บนดินจริงๆ
เจ้า
รับข้อมูลดีๆมาจากพี่อินทีอย่างเต็มเปี่ยมมานะครับ แถมยังได้ทำกิจกรรม adventure กันมาอย่างเต็มที่มาทั้งวัน เห็นน้ำตกสวยๆข้างหน้าแบบนี้ เรแม็กไม่พลาดแน่นอน ขอแก้ผ้าลงน้ำโชว์กล้ามกันสักหน่อยนะท่านผู้ชมครับ
絕招好武功，十八掌一出力破紅龍，大顯威風，男兒到此，誰是大英雄？大英雄。
ก็ตื่นเช้ามาวันนี้ท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้บอกตรงๆว่าหลับสบายมาก แต่ตื่นมานะ รู้สึกไม่เมื่อยเหนื่อยๆล้าๆไงไม่รู้ ก็ เราก็เดินมาท่านผู้ชมครับ ข้ามสะพานแขวนมาวันนี้ไม่ต้องใส่ harness ไม่ต้อง save ตัวเองครับ เพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ย ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ ไม่อันตราย ก็มาเจอกับจุดชมวิวนะครับ แพลตฟอร์มที่เขาสร้างไว้บน ต้นไม้ใหญ่ยักษ์ถ้าเกิดมาเหนื่อยๆไม่เมื่อย ล้าๆเนี่ย ก็ มานวดได้ที่นี่เขาก็มีบริการเหมือนกัน
ได้มานวดผ่อนคลายเคล้าบรรยากาศชั้นเยี่ยม ท่ามกลางป่าเขาอันยิ่งใหญ่ และก็น้ำตกสวยๆที่อยู่ตรงหน้า มันเป็นอะไรที่ perfect สุดๆ ระหว่างที่นวดไปก็ พลานคิดถึงการเดินทางดีๆที่ผ่านมานะครับ คิดไปคิดมา ก็คิดขึ้นได้นะครับว่า เอ๊ะ จะกลับออกไปยังไงเนี่ย มีลงมันก็ต้องมีขึ้น แล้วการโหนสลิงขึ้นเนี่ยก็คงจะผิดแปลกกับทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับคุณผู้ชม อย่างนี้ต้องเดินสิครับงานนี้ เทศกาลซิ่งด้วยบาทาจึงเกิดขึ้นจนได้ครับท่านผู้ชม
ขึ้นเขากันต่อ ขึ้นอย่างเดียว ขึ้นอย่างเดียว หน้าผานี่ จะขึ้นไงอะ เฮ้ย โอ้ เดินขึ้นมานี่ใช้แรง ใช้ย่อยนะท่านผู้ชมครับแต่นึกว่าวันสุดท้ายเนี่ยมีแค่เดินแล้วก็ชมวิวไปเรื่อยๆท่านผู้ชมครับ แต่ไม่วันแรกผจญภัยไปแล้ววันที่สองก็ตื่นเต้นน่าดูวันที่สาม ทางกลับเนี่ยเขายังมีเตรียมไว้ให้นะครับ หน้าผาจุดสุดท้ายก่อนที่จะไปถึงยอดน้ำตก ไม่ไหวแล้ว เป็นไงท่านผู้ชมครับ ก็โอ้โห วิวสวยสดงดงามมากข้างหน้าท่านผู้ชมครับ อ้าว ขึ้นต่อ แล้วแล้วเราก็ถึงจนได้ท่านผู้ชมครับ โอ้โห
ได้มาเห็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้าแบบนี้เนี่ย ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกกันนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งของธรรมชาติ ก็น่าแปลกใจนะครับที่มนุษย์จำนวนมากคิดว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าทุกอย่างจนพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อหาผลประโยชน์แล้วก็ปรับธรรมชาติให้เข้ากับตัวเองให้มากที่สุดแต่ก็ยังมีกลุ่มคนเล็กๆกันนะครับกลุ่มหนึ่งที่ไม่คิดจะทำลายแต่กลับพยายามปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติและรักษาให้มันคงอยู่จนทำให้ผมและก็คุณผู้ชมได้มาใกล้ชิดและก็ได้เห็นความงดงามราวกับภาพวาดที่ซ่อนอยู่แบบนี้สำหรับผมแล้วภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าถือว่าเป็นโบนัสชิ้นโตถือเป็นไฮไลท์ของการเดินทางที่ผ่านๆมาไม่ใช่แค่เฉพาะในทริปนี้นะครับแต่เป็นทั้งตลอดการเดินทางที่ผ่านมาราวครึ่งชีวิตของผมเลยก็ว่าได้จนผมเองนะครับคิดไม่ออกจริงเลยว่าจะมีอะไรหรือจะมีสถานที่ไหนจะทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ได้อีกแต่ก็ไม่แน่นะครับเราอาจจะได้เจอได้เจออะไรที่ซ่อนอยู่อีกก็เป็นไปได้เพราะหนทางข้างหน้าเนี่ยยังอีกไกลแล้วก็อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ใน TT Rider ครับ